สวัสดีครับแม็กออกัสรถมือสองครับรถมือสองที่คุ้มค่าให้คลิกมาที่ออกัสได้เลยนะถามกันเข้ามาว่ามีเจ็ดที่นั่งบ้างไหมเจ็ดที่นั่งที่มันแบบผ่อนเบาๆนะครับผมแล้วก็สามารถใช้งานได้จริงไม่จุกจิกเดินทางง่ายๆปีใหม่ๆนี่เลยนะครับผมกับตัวของ Mitsubishi Xpander ครับคันนี้ หนึ่งจุดห้า ตัว จี ที เฮ้ยสวยนะปี สองพันยี่สิบ นะครับผมสีเทาเดิมจากตัวของโรงงานครบแล้วนะครับผมนี่เดต้าใบหน้าตัดบอกด้านล่างนะครับแล้วก็สภาพของตัวรถก็ต้องบอกว่าเกรด A จริงๆนะครับผมสวยมากนะครับออกัสคัดรถสวยๆมาให้คุณผู้ชมอย่างแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมล้อเดิมสวยนะกุญแจก็กดล็อกปิดล็อกได้จากทั้งสองฝั่งภายในสภาพนะครับผมเป็นตัวของเบาะหนังเดิมโรงงานรอยยับรอยย่นมีมาบ้างเล็กน้อยนะครับผมตามสภาพของตัวการใช้งานของรถมือสองแต่ผมผมบอกเลยนะว่าสภาพสวยกริบนะปีกต่างๆก็ยังแน่นนะไม่มีครีบไม่มีล้มนะครับผมไม่มีหักไม่มีแตกแล้วก็ด้านท้ายของ Xpander นะครับผมนี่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 ฝั่งผู้โดยสารก็กว้างขวางนั่งสบายเหยียดเท้าได้หลังคาสูงครับผมหรือว่าคุณอยากจะเก็บกระเป๋าเอ่ยนะเก็บของเอ่ยหรือแม้กระทั่งพวกจักรยานพับนะสเก็ตบอร์ดหรือแม้กระทั่งในตัวของเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรต่างๆเผื่อเวลาไปขนมาอ้าวนะครับใครจะไปรู้เผื่อจะซื้อพวกตู้เย็นเล็กๆนะด้านในก็เก็บของได้แบบสบายๆเจ็ดที่นั่งแบบนี้ใช้งานได้จริงครับผมแล้วก็สามารถเดินทางได้แบบว่าสบายๆด้วยลูกค้าที่เคยซื้อไปนะมาพิมพ์มาบอกนะโอ้โหไปเชียงใหม่ที่สนุกมากนะครับผมนั่งกันไปหกคนด้านหลังเก็บของและราคาก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งเลยที่ทำให้หลายคนหลายท่านเลือก Xpander ครับผมเนื่องจากความคุ้มค่าแล้วครับผมราคาคันนี้อยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับทักมาที่ออกัสรถมือสองเราได้เลยนะกับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก สี่ แปด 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 และ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ เก้า สี่ แปด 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 มาทดลองขับได้มาชมรถตัวจริงได้ที่ออกัสสนใจรุ่นไหนเพิ่มเติมทักกันเข้ามาพิมพ์คอมเมนต์ด้านล่างเข้ามาได้เดี๋ยวให้น้องๆทีมงานติดต่อกลับไปวันนี้สวัสดีครับ